สวัสดีครับ ห้างเพชรหลีเสง LS Jewelry Group นะครับ วันนี้เรา จะมาทำความรู้จักกับอัญมณีหายากนะครับ ท่านที่เป็นนักสะสมทับทิมคงจะคุ้นหูกับคำว่าทับทิมสยามนะครับ ซึ่งปัจจุบันไม่มีแล้วนะครับ ทับทิมสยามเนี่ย เป็นทับทิมจากจันทบุรีเรานะครับ ซึ่ง ไม่มีมาเป็นเวลากว่า 40-50 ปีแล้วนะครับ ลักษณะเด่นก็คือว่ามีสีแดงเลือดนกนะครับ หรือว่าเรียกว่า Pigeon Blood Color แล้วก็มีความเชื่อว่าใครได้ครอบครองอัญมณีชนิดนี้เนี่ยจะมีแต่โชคลาภและมีพลังส่งพลังให้หน้าที่การงาน จันทบุรีนะครับเป็นแหล่งของอัญมณีในอดีต เมื่อก่อนเนี่ยยุค 40-50 ปีที่แล้วเนี่ยเรามีทับทิมนะครับเรียกว่าทับทิมสยาม Siam Ruby นะครับเป็นที่นิยมมากนะครับแต่ว่าได้หมดไป หลายสิบปีแล้วนะครับลักษณะทับทิมสยามซึ่งปัจจุบันไม่มีแล้วเนี่ยคือจะต้องเป็นลักษณะนี้นะครับเป็นสีแดงเลือดนกเข้มและก็มีประกายแวววาว นะครับทางห้างเพชรหลีเสง LS Group นะครับเป็นแหล่งอัญมณีหายากแหล่งใหญ่ที่สุดแหล่งหนึ่งในเอเชียนะครับอัญมณีของเราเนี่ยจะมาพร้อมกับใบรับรองคุณภาพระดับสากลและระบุแหล่งที่มาด้วยนะครับว่าเป็นทับทิมแท้จากที่ไหนนะครับท่านสามารถมาชมของจริงได้ที่ห้างเพชรหลีเสงบางลำพูนะครับขอบพระคุณครับ